น้องไข่เจียวตอนประหยัดน้ำ วันนี้ที่โรงเรียนครูสอนเรื่องความสำคัญของน้ำ น้ำเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่า ซึ่งไม่สามารถสร้างขึ้นเองได้ น้ำมีความสำคัญต่อชีวิตคน พืช และสัตว์ น้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของมนุษย์ และสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย แต่ทุกวันนี้เราใช้น้ำกันอย่างคุ้มค่า ใช้กันอย่างประหยัดหรือยัง ปัจจุบันเกิดปัญหาเรื่องภัยแล้ง และสภาพอากาศก็ร้อนแรงเพิ่มขึ้นทุกปี เรื่องการประหยัดน้ำจึงเป็นเรื่องใกล้ตัวที่พวกเราทุกคนควรตระหนักอย่างจริงจังได้แล้ว น้องไข่เจียวคิดทบทวนว่าตัวเองประหยัดน้ำหรือไม่ แล้วก็นึกออกว่าตอนแปรงฟัน น้องไข่เจียวเอาแก้วรองน้ำไว้แปรงฟัน ไม่ได้เปิดน้ำทิ้งไว้ ตอนเปิดก๊อกน้ำ เมื่อใช้เสร็จแล้วก็ปิดให้สนิท ปิดฝักบัวทุกครั้งขณะถูสบู่หรือใช้แชมพูสระผม หาภาชนะมารองน้ำทุกครั้ง เมื่อล้างผักหรือผลไม้ เพราะการล้างน้ำจากก๊อกน้ำโดยตรงจะเปลืองน้ำมากกว่า แล้วยังนำน้ำที่เหลือไปถูพื้นได้อีก ส่วนการรดน้ำต้นไม้ก็ควรใช้ฝักบัวแทนที่จะใช้สายยางหรือขัน เพราะทำให้น้ำพุ่งล้นเกินจำเป็น แม้ว่าจะดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่การที่ก๊อกน้ำมีน้ำหยดอยู่ตลอดเวลา ก๊อกน้ำปิดไม่สนิท หรือใช้น้ำอย่างไม่ประหยัด จะทำให้สิ้นเปลืองน้ำเป็นอย่างมาก เหมือนกับการเทน้ำทิ้งแทนที่จะได้ใช้น้ำที่สะอาดไปกับเรื่องจำเป็นอื่นๆ คุณครูบอกว่าการประหยัดน้ำไม่ใช่แค่การลดค่าน้ำ ลดค่าใช้จ่าย แต่ยังเป็นการใช้น้ำได้อย่างยืนยาวและมีคุณค่า ปัญหาการไม่มีน้ำสะอาดดื่ม ไม่มีน้ำสะอาดใช้ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย แต่เป็นสิ่งที่เราทุกคนควรทำ น้องๆลองคิดดูนะคะว่าไม่ได้ดื่มน้ำแค่ชั่วโมงเดียวยังคอแห้ง แล้วถ้าโลกนี้ขาดน้ำจะเป็นยังไง สิ่งมีชีวิตทุกอย่างก็จะตายหมด ทั้งคน พืช และสัตว์ มาช่วยกันประหยัดน้ำวันนี้ก่อนที่จะมานั่งเสียใจวันหลังเถอะค่ะ ถ้าทุกคนช่วยกันประหยัดน้ำ แม้จะแค่คนละนิด แต่เมื่อรวมกันแล้วก็จะเป็นน้ำปริมาณมาก ทำให้เราสามารถใช้น้ำได้อย่างยืนยาว